เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่างที่ทราบกันดีนะครับผมว่าผลงานระยะหลังๆเนี้ยของเอริค เทนฮากที่คุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าน่าผิดหวังสุดๆนะครับแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการตกงานอย่างมากๆนะครับแม้ว่าในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาในกรอบของฟีฟ่าเดย์จะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ณหลังจากนี้นะครับต้องจับตามองให้ดีเพราะมีโอกาสที่บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอาจจะหมดความอดทนกับเอริค เทนฮากก็เป็นได้นะครับล่าสุดเหยี่ยวข่าวคนดังนะครับชาวดอยช์เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการล็อกเป้ากุนซือคนใหม่แล้วนะครับผมนั่นก็คือรูเบน อโมริมนะครับนายใหญ่ของสปอร์ติ้ง ลิสบอนเข้ามาทำทีมหากว่ามาทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการปลดเอริค เทนฮากออกไปนั่นเองนะครับนักข่าวรายนี้ก็คือฟลอเรียน เพทเทนเบิร์กนะครับเป็นนักข่าวคนดังสาย Sky Sport ของเยอรมันนะครับผมก็ได้มีการออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสนใจในตัวของรูเบน อโมริมกุนซือของสปอร์ติ้ง ลิสบอนที่จะเข้ามาทำงานแทนที่ของเอริค เทนฮากดาวใหญ่ เอริค เทนฮากนะครับนายใหญ่ชาวดาวดัตช์นั่นเองนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่มากนะครับในฤดูกาลนี้หลังจากผ่านไปเพียงแค่ 7 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นก็โอ้โหลังอยู่ที่อันดับที่ 14 นะครับผมแล้วก็เก็บได้เพียงแค่ 8 คะแนนเท่านั้นถือว่าเป็นการเก็บแต้มได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่ที่พรีเมียร์ลีกก่อตั้งมาเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งณเวลานี้ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็ยิงได้เพียงแค่ 5 ประตูเท่านั้นนะครับด้วยเหตุนี้นะครับทำให้มีรายงานว่าออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเทนฮากนั้นก็ใกล้ที่จะโดนอัปเปหิเต็มทนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเกิดกรณีที่เอริค เทนฮากต้องเก็บข้าวของออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็งานนี้นะครับทางฝั่งของแพทเทนเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังรายนี้ก็ได้มีการระบุว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเลือกตัวเลือกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือรูเบน อโมริมนั่นเองนะครับกุนซือของสปอร์ติ้ง ลิสบอนที่ต้องบอกว่าเขาทำผลงานให้กับต้นสังกัดณเวลานี้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอโมริมซึ่งจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้ายังไม่มีแผนที่จะโบกมือลาสปอร์ติ้ง ลิสบอนแต่อย่างใดในช่วงกลางซีซั่นนะครับแต่กระนั้นก็ไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนใจ ในตัวของอโมริมนะครับที่เอาไปคุมทีมเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องการที่อยากได้ตัวเขานั้นไปแทนที่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหากว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาวางมือจากตำแหน่งในฤดูกาลนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมของเรื่องของกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องบอกว่ายังไม่นิ่งแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าผลงานตอนนี้ของเอริค เทนฮากนั้นโอ้โหต้องบอกว่าสั่นคลอนสุดๆแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนไล่ออกนั้นโอ้โหได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวก็ติดตามรอดูกันต่อไปเพราะเชื่อว่าในภายในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเรื่องของกุนซืออย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วแล้วก็สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นกุนซือรายใหม่คนต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือรูเบน อโมริมก็เชื่อว่าแฟนผีนั้นก็อยากจะเห็นเช่นเดียวกันครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ